สมัยก่อนประสบปัญหาคือข้าวเวลาเราทำแล้วเหมือนกับเราทำไปเรื่อยๆเฉยๆอย่างเงี้ยนะคือไม่รู้จักปุ๋ยว่าสูตรนั้นสูตรนี้มันเป็นยังไงอ่ะ ก็เลยก็ทำมันไปรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะนะมันก็แลมันไม่ดีเท่าที่ควรอะแล้วสมมติอะ10 ไร่ได้สัก5 เกวียนคือเขาปล่อยตามยถากรรมอะเรามาศึกษาดูว่า พืชเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีอาหารกินอยู่แล้ว ถ้ามันไม่มีอาหารกินมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่า ทำส่งๆแล้วรวงมันจะใหญ่มันจะมีเนื้อ ดิฉันฟองทิพย์ศรีบุญผลเริ่มแรกเดิมทีก็ทำนามานี่เนี่ยตั้งแต่เกิดปัจจุบันก็เฉพาะตัวเองก็ทำไปประมาณ150 ไร่ เดิมทีก่อนที่จะมาใช้ซอเมดนะไปใช้สูตรอื่นก่อนสูตรอื่นแต่ว่ามันต้องเอามาผสมกันยุ่งยากใช่ไหมร้านสุรีอ่ะเป็นคนเอามาเขาแนะนำมาก็เลยลองมาลองใช้ดูไม่รู้นะคนอื่นยังไงไม่รู้สำหรับฉันเนี่ยการปรับเปลี่ยนอะไรที่เป็นใบใหม่ขึ้นมาไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้นคือเราต้องลองดูอะแล้วเราก็สังเกตต้นข้าวเอาว่าเนี่ยมันจะออกมาผลผลิตเป็นยังไง ถ้าเราฟางนะมันหนาดินมันอัดได้เราก็ให้เขาอัดไป อัดไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ตี ตีแล้วก็หมักไว้ สักระยะพวกซังพวกอะไรมันก็จะเปื่อยไป พอเราถึงจะมาหันทำแช่น้ำอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตีหมักไว้ก่อนเลยอย่างน้อยประมาณสัก15 วันก็ยังดีหลักๆที่ปลูกคือสข41ของปทุมมั่งคือมันจะสลับกันไปอะแต่ละแปลงแต่ละที่1 ไร่จะใช้ถ้ากระสอบนี่มันประมาณ25 โลใช่ไหมอยู่ประมาณสอบกระสอบครึ่งแต่ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวนะ พันธุ์ข้าวถ้ามันไม่แตกกอเราต้องจะหว่านให้หนาหน่อย ถ้าพันธุ์ข้าวแตกกอเราก็ต้องหว่านให้มันย่อมลงมาจะนับเลยในหลังจากหว่านเนี่ย ประมาณ15 วันใส่ปุ๋ยเที่ยวแรกเลย16 16 8อัตราส่วนก็จะประมาณ2 ไร่ลูกนับไปอีกประมาณ40 วันแต่น้ำต้องแห้งไปแล้วนะใส่ปุ๋ยสูตร14 7 35อัตราส่วนก็คือประมาณ2 ไร่ลูกก็ช่วยเรื่องเมล็ดจะได้มีเนื้อแต่สังเกตที่หว่านไปแล้วนะโคนรวงมันจะมีเนื้อหมดนะคือหนอนกอหนอนเชื้อราขอ41อ่ะ105 วันเนี่ยคือสุกกำลังดีเกี่ยวได้เลย สมัยก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ซอยเมดเอามาผสมมันก็แหละมันไม่ค่อยดีอ่ะไร่หนึ่งมันได้ประมาณสัก70-80 ถังมันก็ถือว่ายังไม่ได้ดีนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนก็มาใช้ทีนี้มันก็แลดีอ่ะตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะ ที่เกี่ยวไปแปลงนู้นอ่ะ34 ไร่ได้ไป40 กว่าเกวียนนะ ก็ถั่วเฉลี่ยดูสิไร่ละตันกว่าสิรู้สึกว่าคิดไม่ผิดและคืออย่างมันไม่ต้องมาผสมไงมันก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท เพราะว่าที่บ้านมันมีรถเกี่ยวเองอ่ะการตอนนั้นมันก็จะประหยัดลงไปแล้วรถตีเราก็มีเอง ดินในนาก็พูดง่ายๆว่าดีฝ่า แน่นอนเลยมันไม่แข็ง กระด้างเหมือนอย่างว่าแต่ก่อนนี้ทีนี้เราหว่านปุ๋ยไอ้สูตรนี้คือมันได้ลำต้นไง ก็ถึงได้มาปรับเปลี่ยนใช้บางคนแต่เขาก็ไม่เชื่อหรอกบางคนน่ะ ก็ใช้เดิมๆ แต่ฉันเป็นคนแปลกอยู่อย่างนะว่าทำอะไรก็คือเราต้องลองด้วยตัวเองเราจะไปเชื่อคนอื่นแล้วก็อย่าไปตามคนอื่นเราต้องมองเอาเองว่าของเราอ่ะมันเป็นยังไงเอามันก็ดีเลยแหละ ข้าวมันก็ได้เต็มมักเต็มหน่วยที่เราลงทุนไปมันก็จะได้คืนไง